พอรับอ้างตุ๊บตุ๊บตุ๊บขาลงรับอ้างตุ๊บตุ๊บขาลงรับทันแล้วปังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราขึ้นเลยใส่ใส่ไปไปเลยเอาว่าหัวหายไหมตีแบบขึ้นสบายไหมขึ้นสบายเห็นไหม
เพราะว่าตอนเนี้ยเท่าที่เห็นคือส่วนใหญ่มวยไทยจะรับปลายแรงมากเป็นซะส่วนใหญ่อะ
เดี๋ยวไปไล่ต่อไปให้ไวให้ไววันนี้ช้าไป เออวิ่งเลยใส่เลย
ปังปังเลย
เอาใหม่ เอออะไรเอาว่าหัวหายไหมตีแบบขึ้นสบายไหมขึ้นสบายเห็นไหม ตามเป้าเลยยกหนึ่งเตะไปเข้าหา ไม่ได้ เอ๋บ้าง เออเยอะเลย เออคืนเลยนั่นแหละ
เออให้ feeling แบบอันนี้คนไทยอันนี้ต่างชาติมากเลย
อ่าวิ่งใส่เลยไปรับเสร็จแล้ววิ่งใส่เลย รับเข้ามาตึ้งตึ้งเตะ เออให้ไวนะให้ไวนะ ต้องเร็วกว่านี้นะ ถ้าหนูเตะเหวี่ยงมากไปมันไล่ก็ไม่ทันหรอกใช้แรงไปหมดเลย มันอยู่กับที่ไม่ทันถอยเลยเพราะขาอยู่เราอยู่นี่ยกเนี่ยปั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราขึ้นได้เลยนะเป็นชุดเลย
เดี๋ยวจะบอกทำไมไม่ไม่สวนกลับมันน่าจะสวนไม่ทันนะเนาะ
มันสวนไม่ได้มันสวนไม่ทันหรอกเพราะมันถูกรับอย่างเงี้ยเราเป็นชุดกับมือขามันลงพื้นเราใส่แล้วไม่ใช่พอเตะหนึ่งแล้วมันไปแล้วมันก็กลับมาอีกสิสังเกตไหมพอเตะปั๊บ มันไปแล้วจะไปเตะกับก็ระยะมาอีกแล้วโอ้โหโดนก็ก็ไปอีกแล้วมันก็มันก็มาระยะเดียวกันมันไม่เข้าอ่ะใช่ไหมล่ะทั้งถ้าครูมียกถ้าครูใช้ยาใส่ใส่ตามไปเลยก็ติดเลย ขามันลงพื้นเลยพอรับอ้างตุ๊บตุ๊บตุ๊บขาต้องรับทันไหมล่ะ อ้างตุ๊บตุ๊บ ขาต้องรับทันไหมล่ะ เป็นชุดไปเลย เพราะเนี่ยเตะค้างอยู่เลยนะเนี่ยเก็บยกค้างอยู่พอเราขาลงเราเตะใส่เลยพับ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 ใส่ นี่ไปไหนทัน บวบฉัดฝันบวบฉัดไล่ไปเลย
ไอ้เคล็ดการบุกแบบนี้สำหรับมวยไทยกับต่างชาติอะ คิดว่ามันมีประโยชน์แบบ เพราะว่าตอนเนี้ยเท่าที่เห็นคือส่วนใหญ่มวยไทยจะรับปลายแรงมากเป็นซะส่วนใหญ่อะ
ใช่เพราะว่ามวยไทยตอนเนี้ย กลัวหมัด กลัวอาวุธเขาก็เลยถอยถอยทำแล้วถอยก็เข้าระยะตีนตลอดใช่ไหมถ้าคิดว่าตัวเองต้องโดนอยู่แล้วอ่ะลองลุยเข้าไปใกล้ๆดิ ก็ได้เปรียบแน่นอน เป็นชุดไปเลยอย่าไปทีเดียว ทีเดียวต่างชาติเริ่มเป็นแล้วก็เริ่มบล็อกเป็นก็เริ่มหลบหลีกเป็นแล้วก็ได้ทีเดียวไม่ทันก็ด้วยเพราะเร็วกว่า เพราะฉะนั้นต้องอัดไปเลย
คือข้อดีของต่างชาติมันมีทั้งหนักไว
ใช่หนักไว
ยาวกว่า
ว่ายาวกว่าไวกว่าหมัดหนักกว่า
อืม
แล้วการโยกการหลบก็เริ่มดีแล้วเขาใช้สากลมาเสริมเขา และมวยไทยขาดตรงนี้ขาดการหลบหลีกเมื่อไม่เป็นหลบหลีกคุณก็ต้องลุกลุกให้เป็นแบบติดติดพันเลย ต้องติดพันเลยจนเขาตั้งตัวไม่ได้ อันนี้จะได้เปรียบแต่เราแพ้หมัดกับแพ้ระยะยาวก็ตอนนี้เพราะกันไม่เป็นต้องเข้าไปเลยตั้งแต่ เข้ากลางแข้งไปเลยโดนก็โดนทีเดียวแหละเราลุยไปเลยใช่ไหมล่ะ
ไหนๆก็แลกแล้วอะเนาะ
แรกแล้วอ่ะมันเขาเตะตูมาปั๊บ ยกปั๊บไปไปไป ไปเลยเนี่ยมันก็จบมันจะไปไหนทันนะรับก่อนมวยไทยกันยกเลยยกแล้วสวนเลยเราเจ็บทีเดียว ไม่รู้ว่าโดนก็ต้องเข้าอ่ะ แม้แต่มวยไทยแลกกันเขาเตะมาเบาๆนะเนี่ย ปุ๊บต้องหูใส่เลยเนี่ยก็โดนอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีตัวนี้เขาเริ่มโดนแล้วก็แลกเลย เพราะเขาอ่ะใช้วิธีกีฬาช่วยมันแกร่งกว่า โดนเสร็จก็แลกสามหมัดโดนทีเดียวเราโดนแล้ว เมื่อก่อนเราทีเข้าทีเราทีเข้าทีเจ้าเจ้าเจ้ากันถ้าเตะไม่ทันได้แต้ม งั้นทุกครั้งที่เข้าทำต้องถึง